มาสวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วคลิปนี้ EP นี่ผมจะรีวิวถนนจากเครื่องบินนี่แหละครับ ก็คืออยู่ที่ คาเฟ่แอร์เวแลนด์ ก็คือกินกาแฟเรียบร้อยแล้ว อยากเห็นคลิปบรรยากาศของเครื่องบินที่ผมถ่ายเล่นๆหัวๆไว้เบิ่งไว้เบิ่งก้อนหน้านี้ครับผมลงไว้แล้วนะครับผมตอนจากนี้ไปก็จะรีวิวจากนี่ละ มุ่งหน้าไป อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมาคือจากสีดาทางหลวงหมายเลข2นี่เดี๋ยวถ้าเลี้ยวขวาไปนี่ก็ย้อนสอน <laughs> เลี้ยวขวาไปก็ไปขอนแก่นทุกคนเลี้ยวซ้ายนี่ตรงไปพุละโคราช ทักทายทักทายมีงานขยายถนนมีเอ้ยบ่แม่นขยายถนนท่านผู้ชม เป็นงานซ่อมผิวถนนหรือขูดผิวถนน นี่มาขูดผิวถนนถึงทางหลวงหมายเลข2ช่วงอำเภอ สีดา นี่จังหวัดนครราชสีมา กม.ที่ตัวใดบูนี่ก็คือในมุมกล้องนี่ตรงไปก็จะเป็นสี่แยกสีดา ผิวถนนเก่ากะ บ่ค่อยดีอะทุกคนอย่างที่เห็นนี่แหละบ่ค่อยดีเลยล่ะบ่เป็นบ่ค่อยดีบ่ดีเลย <laughs> ถนนไทยแลนด์อันใดดีก็ว่าดีเด้อพี่น้องเด้ออันใดบ่ดีก็ว่าบ่ดีเนาะตามคลิปตามกล้องที่เห็นนี่แหละเบิ่งว่าโอ้ยอันตรายพอสมควรอยู่เด้นี่ ก็คือถ้าเป็นมอไซค์แล่นนี่แล่นกลางคืนอันตรายมากๆเลยบ่ต้องกลางคืนดอกยามเว้นก็อันตราย นะทักทายให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เด้อที่เฮ็ดถนนอยู่บ่รู้ว่ามี FC เพจถนนไทยแลนด์เป็นเจ้าหน้าที่เฮ็ดถนนบ่นะถ้ามีก็กดกิ่งกลางกดไลค์กดแชร์ได้เด้อนี่โอ้ก่อนหน้านี้ฝนตกสังเกตเบิ่งร่องถนนที่เพิ่นขูดผิวถนนใหม่กำลังขูดข้างหน้านี่ขูดผิวถนน นี่โครงการบ่รู้ว่าแล้วตอนใดเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ผมถ่ายคลิปก็ที่ถ่ายคลิปเนาะวันที่11กรกฎาคม2567บันทึกไว้บันทึกไว้เพื่อได้ไปเบิ่งย้อนหลังในอนาคต <laughs> นี่ขูดฮอดได้ละบุนี่ ถนนสายนี่นี่ผมว่ารถพี่ใหญ่นี่หมายถึงรถบรรทุกนี่หลายหลายนะแต่ก่อนผมเที่ยวดุนะผมแลนโนนดินแดงหรือบุรีรัมย์นี่มาขอนแก่นบ่อยๆเห็นพี่ใหญ่นี่เยอะมากแห่งช่วงประมาณตี 3ตี 4ตี 4เนี่ยยังหลายเลยครับพี่ก็ระมัดระวังระวังรถน้อยพร้อมระวังรถมอไซค์นะ สำหรับผู้ใดที่สัญจรผ่านถนนสายนี้ช่วงนี้ก็ระมัดระวังเฉพาะเลนนี่นะครับนี่เห็นป้ายแล้วกม.ที่234ทางหลวงหมายเลข2ข้างหน้าเขาเป็นสี่แยกเลี้ยวขวากับไปบัวใหญ่ไปชัยภูมิที่ผมเฮ็ดคลิปจากชัยภูมิมาสีคิ้วก่อนหน้าเนี่ยผมลงคลิปไปแล้ว ไปเบิ่งย้อนหลังได้เลยทุกคนนี่กำลังขูดออกแล้วก็ปูไม้ แล้วก็ขูดออก <laughs> เอาสู้ๆให้กำลังใจจากนี่ไปชัยภูมิ67กิโล ประทาย 20 กิโลนะ ผมจะไปประทายพุ้นเด้อบาดนี้ ก็เพราะว่าประทาย ชุมพวง แล้วก็ลำปลายมาศ แล้วลำปลายมาศ แล้วก็ชำนิ นางรอง แล้วก็จั่งเป็นประคำ บุญโนนดินแดงบ้านผม อ๋อ นี่ โอ้ อันนี้ฮอยถนนเก่า อันนี้บ่ขูดบ่ คือจั่งใด ขูดบ่ <laughs> ขูดออกได้ก็ดีเด้นี่ นี่ข้างหน้าเฮา ข้างหน้าเฮา เดี๋ยว ข้างหน้าเป็นสี่แยก ต่อไปเฮาจะออกซ้ายเพื่อแล่นไปทางหลวงหมายเลข 202 เบิ่ง นะ เดี๋ยวออกซ้ายเห็นบ่ ป้ายบักเบิ่มเทิมเลยนะ ประทายออกซ้าย บัวใหญ่ออกขวา โคราชตรงไป กรุงเทพตรงไปครับผม อ๋อ เดินทางปลอดภัยเด้อ เพื่อนๆ ร่วมทาง นี่ ให้กำลังใจ ขับรถกะระมัดระวัง ออกซ้าย ฟ้าวรถไปซ่อมท่านผู้ชม ที่จริงมีโปรแกรมแล้วก็โครงการเที่ยวอยู่ในจังหวัดชัยภูมินี่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับผม แล้วนี่มื้อที่ 2 ของทริป รถมันฮ้าง รถคันนี้แหละครับ มันมีอาการคือเก่านะ มันสะดุด แก้บ่หาย เดี๋ยวจะเอาไปกลับไปช่างเพิ่นแก้อีกรอบหนึ่ง พุทไธสง 62 กิโล อำเภอพุทไธสงนี่บ่ทันได้เคยไปรีวิวจักเทื่อเด้ เดี๋ยวไว้มีโอกาสเดี๋ยวซ่อมรถแล้วแล้ว เดี๋ยวจัดให้ แล่นออกมาก็เป็นถนนสี่เลนนะ สี่เลนมีเกาะกลางเป็นกอหญ้า แล้วก็มีไฟส่องบอกทางอยู่ แล่นมาเรื่อยๆ มีป้ายสีส้มๆ อีกแล้ว ลดความเร็ว ซั่น มีหยังน้อข้างหน้า เฮ็ดหยังอีกน้อนี่เนาะ เฮ็ดถนนอีกบ่ บ้านหยังนี่ บ้านหนองโน อ๋อ เนี่ย หนองโน <coughs> ขออภัย กำลังสิอ่านว่าหนองใน <laughs> โอ้โห อ๋อ ขยายถนนบ่เนี่ย โอ้ แน่นอนแต่ว่าทางหลวงหมายเลข 202 นี่ โอ้ แต่ว่าก็อันตรายเติบอยู่เด้ ยามกลางคืนนี่มันบ่มีไฟส่อง เอา ฝากบอกพ่อแม่พี่น้อง เจ้าหน้าที่เพิ่นกำลังขยายถนน อันเส้นประทายสีดาเด้อพี่น้องเด้อ ทางหลวงหมายเลข 202 นี่ แต่ว่ายามกลางคืนนี่สิอันตรายมันมืด แต่ว่าก็จักจะเสร็จยามใดดอก ผมบ่ทันเห็นป้ายโครงการนะ สู้ๆ ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ แจ๋วแจ๋ว ดีดีดี เอ้า เฮ็ดจักกิโลนี่ สุดแล้ว ส่ำนี้นะ โอ้ ว่ามันเฮ็ดสิเฮ็ดฮอดอันประทาย จากนี้ไปก็อีก 12 กิโลกับประทายพี่น้อง ทักทายเด้อพี่น้อง ประทายมีบ่ แฟนเพจถนนไทยแลนด์นี่ พี่น้องประทาย ประทายนี่ขึ้นอยู่โคราชนี่เนาะ แล่นมาเรื่อยๆ เข้าเขต น่าจะเป็นเขตเทศบาลอำเภอประทายแล้วล่ะทุกคน นี่ฮอดแล้ว โอ้ แดดแหม ฮ้อนคัก เบิ่งแล้วทรงฮ้อนคักฮ้อนแน่เนาะ อ้าว แม่นบ่ แม่นเขตเทศบาลบ่ หรือผมเบิ่งผิด โอ้ ซ้ายมือเฮ็ดหยังกันนี่ โอ้ ควาย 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 <laughs> โอ้ย โอ้ย พี่น้องเอ้ย รถมันกระตุกอย่างแฮงเลยตอนนี้ เบิ่งในกล้องมันก็เบิ่งบ่ออกนะ แต่ว่าขับอยู่อะ มันยังกระตุกเลย แถวนี้เขาเอิ้นชุมชนอีหยัง หมู่บ้านเนาะ ผู้ใดเห็นฮอดแล้ว เห็นปั๊มแล้ว เห็นปั๊มน้ำมันแล้ว เห็นปั๊มน้ำมันแสดงว่าฮอดแล้ว เป็นสองเลน บางหันสี่เลน สองเลนประมาณ 2 กิโล นี่เป็นสี่เลน ทางคู่ขนาน ข้างหน้าก็มีปั๊ม ปตท. เพิ่งมี สมัยก่อนก็บ่มีนะตรงนี้ ในประทายนะ ทักทายพี่น้องแฟนเพจถนนไทยแลนด์ อำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา เดี๋ยวเลี้ยวซ้ายไปเบิ่งบรรยากาศในอำเภอ โตอำเภอก่อน มันเป็นจั่งใดแหน่ ผมบ่ทันได้เคยถ่ายคลิปนะในนี่จักเทื่อ เดี๋ยวไว้มีเวลา มันคือตอนเนี้ยมันบ่มีเวลา ต้องฟ้าวกลับบ้าน มีเวลาผมจะบินโดรนให้พี่น้องเบิ่งภาพมุมสูง วิดีโอมุมสูงอยู่อำเภอประทายหรือสี่แยกเนี่ย จริงๆ อยากขึ้นโดรนมากเลย แต่มันขึ้นบ่ได้ จากนี้ไปอำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ก็ 12 กิโล พุทไธสง 29 กิโล แต่ว่าผมจะแล่นไปพุ้นครับผม ผมจะเข้าไปชุมพวง ไปทักทายแฟนเพจอำเภอชุมพวงจักหน่อย แฟนเพจอำเภอชุมพวงหลายๆ เด้อ อันนี้ผมมาสำรวจเบิ่ง มีบ่น้อ พี่น้องประทายนี่เนาะ <laughs> ทักทายเด้อ ทักทายเด้อ โอ้ อำเภอใหญ่เติบอยู่ตัวเนี่ย ทางประทายนี่ก็ได้ เดี๋ยวจะหาหม่องกลับรถจักหน่อย แล้วอาจจะไปถ่ายก่อนเข้าชุมพวงเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายอีกเทื่อหนึ่งก่อนเข้าชุมพวง ตอนแรกว่าจะถ่ายจากนี่ไปชุมพวงอีกสักคลิปหนึ่ง หรือว่าจั่งใด <laughs> หรืออยากเห็นจากนี่ไปชุมพวงอีกครับพี่น้อง <laughs> ถ้าอยากเห็นกดติดตาม กดติดตามนะ ถ้าอยากเห็นกดติดตาม ประมาณนี้แหละบรรยากาศในอำเภอประทาย จังหวัดนครราชสีมา <laughs> ทักทายครับผม สวัสดีครับ